โอเคทุกคนวันนี้เรามาเจอกันกับบทสรุปของแอป <coughs> ไม่ใช่แอปดิ ไออินเทอร์เน็ตของ dtac ที่เราจะรีวิวไปเมื่อเช้า แต่ตอนนี้เราได้สมัครเรียบร้อยแล้วนะ กด ถ้าใครอ่านนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังว่าอธิบายตั้งแต่แรกเลยนะ อันอันที่อันเมื่อเช้ายังไม่แน่นอนตอนนี้ ได้บทความที่แน่นอนมาแล้วอย่างแน่นอนเลย คือ <coughs> เน็ตนี้นะคะมันจะใช้ได้ คือเช่นเราสมัครวันนี้แล้วพอตอนเที่ยงคืน มันมันน่าจะต้องหมดแล้วแหละ แต่ว่ามันจะต่ออายุให้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ สามสิบ วัน แล้วถ้าเราเปิดเน็ตอันนี้ทั้งวันอ่ะ มันก็จะไม่กินตังค์ในโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็ <coughs> โทรได้ดู YouTube เล่นไลน์ Facebook Messenger ได้นะคะทุกคน แล้วก็เน็ตนี้นะคะ กดดอกจันสองสองสองดอกจันหนึ่งแปดสองตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ ไม่ใช่ดอกจันสองสองสองดอกจันศูนย์แปดสองนะ ดอกจันสองสองสองดอกจันหนึ่งแปดสองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะคะ นี่คือการสมัครที่แน่นอน แล้วมันก็บอกแล้วมันจะบอกว่ากำลังรันรหัส ยู เอส เอส บี นะคะ คุณรอ เอส เอ็ม เอส ส่งมาอะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็กดตกลงไปแล้วเมื่อมีเอเสียงข้อความเข้ามาก็สามารถที่จะเข้าไปใช้มันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวน่าจะมี ep สามนะ ep สาม คือการสมัครให้ดูไว้ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนหน้านะคะ จะสมัครให้ดูใหม่นะคะ โอเค วันนี้ขอมาขออธิบายคร่าวๆก่อนนะ บ๊ายบาย